สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับจารย์หมีชี้เป้าในวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้ขอพาไปลุ้นกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ สาม นัดแรกนะครับการเจอกันระหว่างสลาเวียปาร์คกับแซงชิลัวนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับสลาเวียปาร์คเอาชนะสโลวาลิเบเลชมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับเป็นการชนะมา หกจากเจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการครับตอนนี้รั้งเป็นรองจ่าฝูงของลีกเช็กนะครับ ด้านแซงชิลัวนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเบียร์ช็อตมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการชนะนัดที่ เจ็ด ในรอบ เก้า เกมหลังสุดรวมไปซีซั่นด้วยนะครับตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ของตารางลีกเบลเยียมนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของยินดิชเทอร์พิซอฟสกี้นะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานวาคลาฟยูเลชกานะครับที่เป็นดาวซัลโวของลีกมาตลอดช่วง สอง ฤดูกาลหลังนะฮะฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไปถึง สิบเก้า ประตูด้วยกันนะครับคนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของสัญญาครับไม่ได้ถูกลงสนามอย่างถูกส่งลงสนามอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามครับน่าจะได้ตัวคอนราดวันเล่มนะครับที่ก็ กำลังได้รับความสนใจจากสโมสรเพรสตันนอร์ทเอ็นนะครับน่าจะเล่นได้นะครับคุมเกมแดนกลางกับทางด้านของออสการ์ดอลีนะครับ ด้านแนวรุกตัวความหวังเนี่ยนะฮะก็จะต้องฝากเอาไว้ที่อีวานทรัชนะครับคนนี้ก็เป็นดาวซัลโวของยูโร สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับหลังจากที่ไปยิง สาม ประตูกับทีมชาติสโลวาเกียนั่นเองนะครับ ข้ามไปดูฝั่งของแซงชิลัวภายใต้การคุมทีมของเซบาสเตียงโปโกโยลี่นะครับวันนี้จะไม่มี ปราการหลังตัวกลางนะครับอย่างเช่นลอสซิกนะครับแล้วก็คริสเตียนเบอร์เกตนี่เป็น สอง นักเตะอังกฤษเลยนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งคู่นะฮะขณะที่โลอิกลาปุซินนะครับอันนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ชาวมาดากัสการ์นะครับก็ ไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของการยื่นเรื่องย้ายทีมนะครับความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะฮะก็จะฝากเอาไว้ที่แคมรอนปวยตัสนะครับดาวซัลโวของแซงชิลัวในเกมยุโรปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับหลังจากที่ยิงไป สาม ประตูด้วยกันนะครับโดยจะมีเดนิสเอ็กเคิร์ตนะครับทำเกมสนับสนุนนั่นเองนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้จะเป็นการดวลกันนัดแรกเลยนะครับก็ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสลาเวียปาร์คเนี่ยเป็นทีมที่มีทีเด็ดยามเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่แซงชิลัวในเกรดบอลไม่ได้เป็นรองครับจะดูดีกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าดีมากโดยเฉพาะกับฟุตบอลยุโรปนะฮะเชื่อว่ามีดีพอที่จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่แซงชิลัวกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ คู่ต่อมาครับบาติสลาวานะฮะเจอกับอาโปเอลนะครับบาติสลาวากำลังคึกหนักเลยนะครับหลังจากที่ชนะมา หกจากเจ็ด เกมหลังนะครับเล่นในบ้านเจอกับอาโปเอลที่เครื่องยังไม่ร้อนดูแล้วว่าจะชนะได้ครับให้เชียร์ไปที่สโลวานบาติสลาวานะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับคู่ต่อมาครับจากกิโลเนียเจอกับโบโดกลิมนะฮะจากกิโลเนียเนี่ยนะครับกำลังเล่นได้ดุดันมากๆครับแต่โบโดกลิมช่วงหลังก็ของแรงครับประสบการณ์บอลยุโรปดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับน่าจะบุกมาชนะได้เลยนะฮะเชียร์ไปที่โบโดกลิมกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คู่สุดท้ายนะฮะไปดูกันที่ฟุตบอลรอบคัดเลือกของศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโคเปนเฮเกนเจอกับอ่าบานิกออสตาวานะครับโคเปนเฮเกนเกรดบอลเหนือกว่าค่อนข้างมากเลยแหละนะครับแต่เล่นในบ้านได้ดุดันด้วยนะครับเชื่อว่าชนะชิวๆแน่นอนครับเชียร์ไปที่โคเปนเฮเกนนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ตอบทวนกันอีกครั้งครับวันนี้มองไปที่แซงชิลัวบาติสตาวาโบโดกิมแล้วก็โคเปนเฮเกนนะครับ